แล้วมาแต่เฮือนลุงเขียวบ่
เออโดยเอาปันกันเด้อบ่าวจันเด้อข่อยบ่าวจันเด้อ
เออบ่าวจัน เขาเถียงกันอยู่ว่ารถเบาลี่บ่แม่นว่ะ
เออ
ใจละลายเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจได้ละ
โอ้โดย สบายดีป้าแบบแบบนี้เลยบ่นี่น้องแพรอยู่นี่บ่
แม่นอยู่นี่แหละ
เอออยู่ในหัว
ไปหันทางอายคือว่าหมู่เราอยู่ไปทางนั้น
อ๋อโอ้อีหล่ะ
เอ้ยนะเล่นบ่
แม่น
น้องเพิ่น
โดย สบายดีอีหล่ะน้องอ๋อเจ้าชื่อน้องแพรแมันบ่ โอ้ตัวนี้น้อยสู้ๆอีหล่ะป้าเจ้า พี่น้องตรงคนน้ำ อ่า ผู้ที่อ้าย ว่าสิข้ามไปเยี่ยมพ่อเจ้าอยู่ห้องหมอมุกดาหารเด้อ อ่า อ้ายก็เลยจะมาบอกน้องที่ว่าอ้ายสิชวนน้องไป ไปเยี่ยมพ่อหั่นนะเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้องมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แล้วเนาะ อ้ายก็ สิได้ไปเยี่ยมพ่อเจ้าอยู่พุ่นแหล้วกับบ่าวจันเพิ่นเด้อ อ่า มื้อหน้าจังไปเนาะเจ้ามาเฮ็ดเวียกนี่จักมื้อแหละ
ได้หลายมื้อ
หลายมื้อแล้วเนาะ โดยมื้อหน้าอาสิ จังว่ากันจังสิไปเนาะ อ้ายให้กำลังใจน้องเด้อใครเอาเงินมาให้น้องซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ พี่น้อง เปิดภาพออกมากะ เต็มหน้าจอเธอเลยสอง ลุงเคยน้องเอ๋ยเนาะ <laughs> ตอนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะลุงกับน้องเคย กำลังออกมาแต่บ้านของน้อง แพรหรือว่าทางอ้ายเขียว
น้องไม่แน่
พี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ออกมาก็มาเห็นทาง น้องไม้น้องมันเนาะอยู่บ้านศอกว่าง
เอากองเท่าไหร่น้องไม่
พี่น้องเอ๋ย <laughs> เจ้า
เอาเอาอันคนละเอาคนละห้าสิบสามเจ้าเนาะ
พอดีสิแวะซื้อน้ำไม้ไล่เมื่อให้ทางแม่น้องเซอร์ต้มจำแจ่ว
แล้วเอา
พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แสนห้า
สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อพบเจอพบเจอกันอีกแล้วเนาะ
น้องไม่ซอยเพิ่นก่อน
ช่วงบ่ายๆ ตอนนี้เนาะ
เอา
ทางบบุญสารวันแล้วก็ทางลุงจันทร์ สิได้
แล้วพอแล้ว
ข้ามไป มุกดาหาร เนาะเพื่อไปเยี่ยมไปยาม เพื่อไปเติมกำลังแรงใจ ให้กับ
เออ
เอื้อยแหวเนาะ
บ่
หรือว่าเมียของไอ้เขียว
นั่นแล้
หรือว่าทางไอ้เขียวพร้อมพี่น้องเลยเนาะ เออ
เออ
ใส่
เอฟ ซี เอฟ ซี ดีบ่เนาะ เอฟ ซี บ่จื้อกัน
นั่งเบิ่งอยู่พัก
บ่
ฮะ
แล้วมาแต่เฮือนลุงเขียวบ่
เออโดยเอาปันกันเด้อบ่จันเด้อข่อยบ่จันเด้อ
เออบ่าวจัน เขาเถียงกันอยู่ว่ารถเบาลี่บ่แม่นว่ะ
เออ
ใจละลายเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจได้หลาย
พ่อได้จ้ะ
พอก่อนสำนักก่อน
ยังสิมาดูอยู่ดอก
โอ้ย คักหลายอันนี้เนาะ
คนเคยได้น้ำกันเด้
เออขอบใจเด้อมื้อหน้าสิมาซื้อใหม่
ยัง แถมบ่น่ะ
แถมถุงหนึง
โอ้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เบิ่งรถเบิ่งล่างเด้อ
เลย
เออ
มันแถมให้น้ำผูกปันกัน
ขอบใจหลาย
ขอบใจขอบใจไปเยี่ยมไอ้เขียวก่อน
ๆจะไปหาเพิ่นพุ่นละอยู่มุกดาหาร อืม ไป
อ่ามันก็ใจดีพี่น้องกันนะก็แถมให้น้ำเนาะ อ่า มันก็ติดตามอยู่ให้กำลังใจอยู่ว่าซั่นเนาะออกมาเตือนไอ้เขียวบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ เอาพังอบุญกับลุงก็สิมุ่งหน้าเนาะ
ไปดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปมุกดาหารพู้นแหละ อ่าไปหาน้องแพรเมื่อกี้กะทั้งพอ ตู้บ่เฒ่าเพิ่นว่าน้องแพรไปเฮ็ดเวียก
เวียก
ไปทำงาน
กรรมกร
เป็นกรรมกรอยู่ฟาร์มหมูบอก
คนปูนซอยเพิ่นว่าซั่น
คนปูนเนาะ
ว่าฟาร์มหมูอยู่ทางไหนเนาะบาดนี้พี่น้อง
จักว่า
เขาสี่มาทางนี้เลยเนาะ
แม่นเราสีมาทั้งพี่ เราว่าอยู่แถวปั๊มน้ำมันเปิดใหม่ว่าซั่น เดี๋ยวทางเฮาสิไป แวะเบิ่งน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่แรกทั้งอ่าลุงจานว่าสิมา เยี่ยมยามแล้วก็ชวนน้องเพิ่นไปเนาะ
สิชวนน้องเพิ่นไปเยี่ยมพ่อ
โดย
เนาะเห็นในคลิปบอรี่ให้ชื่ออื่นอยู่ว่าเป็นห่วงพ่อซั่นนะ
โดย
พ่อกลับไปได้อยู่ว่าซั่นแต่ว่า ทางประตูเพิ่นว่าสมโนครัวนั่นแม่เพิ่นถือไปนำ
อืม
เราก็เลยโอ้มันต้องไปขอไป อ่ายังยืนในบ้านเนี่ยมันมัน
บ่ได้
เสียเวลาเนาะ
บ่ได้เด้เนี่ยนะ
บ่ได้บ่
แม่น เพราะว่าเคยขอแล้วบ่บ่คือแต่ก่อนเนาะ
อืม
มีแต่ว่าถ้าได้ก็ ถ้าจะไปอเลียล้อกะ ถ้าเพิ่นบ่ค่าเวียกค่างานทางนี้ก็ให้เพิ่นถ่ายสมนูมา เอาสมนูแล้วก็ให้เพิ่นให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งเนาะได้อยู่ แต่ว่าน้องเพิ่นบัดเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
เวียกอยู่
เฮาก็เฮ็ดเฮาก็เริ่มเฮ็ดมื้อนี้ว่าซั่นบ่ แล้วว่านะ แต่จังได๋ก็ อืม ทางเพิ่นว่าสิแวะไปหาน้องเพิ่นก่อนไป เบิ่งบอนที่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่กินได้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกสาวเพิ่นเห็นในคลิป มอลี่เข้ามาว่านก็โอ้ยไปไต่ตนสงสารพี่น้องเอ้ย อยู่ทางกรุงเทพ เนาะอยู่ทางชลบุรีก็ ให้ เนาะอยากมาเบิ่งพ่อ แต่ว่ามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นอยู่ เนาะ อ่าต้องเฮ็ด งานหรือว่าทำงานซอยทั้ง อ่าเฒ่าแก่เพิ่นก่อนใช้หนี้นะพี่น้องก็จังค่อยมาได้
ใช่นี่เพิ่น
งานใช้หนี้ก่อน
เอาเงินเพิ่นมาเด้
แม่น
แล้วถ้าจุบหนีไปแล้วเพิ่นจึงสิ
โดย
ปล่อยมาเนาะ
แม่น อ่าก็เลยเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นคือการเป็นน้องโทรหาทั้งพ่อทั้งแม่มาเมื่อกี้ก็ให้เนาะ แต่ส่วนตอนนี้อาวุธก็สิเข้าไปหาน้องแพรเพิ่นก่อนเนาะ อ่าจะว่าสิไปเยี่ยมไปยามพ่อเจ้าเด้อบ่ต้องเป็นห่วงจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไป อุดหนุนเพิ่นเติมเนาะบ่รู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่หรือจังใดเนาะไปหาไปชมนำกันพุ่นแหละอยู่บ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไป
เดี๋ยวนี้มั่งนี่ใกล้สิฮอดแล้วมั้ง
โดย
ใช่
อากาศมื้อนี้ก็แดดเจือจ้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า คือฝนจะตกดอกเนาะ โอ้มา ปลูกมันอันนี้เนาะ
บ่ แม่นจัก
มาทางแรง เพิ่นว่าน้องเพิ่นรถมาเอาซั่นแต่ละมื้อเนาะ
ทางหมู่มัน มาว่าสิพา
ยายเพ็ญบ่
ยายเพ็ญมาซื้อที่ตะกี้ได้นี่นะ
เส้นนี้บ่
นี่แล้วโอ้โห รู้ไป อือ เลยละบาด บ่แม่นเนาะ
หึ บ่แม่นบ่ เพิ่นว่ามันสิมี ปลูกยางเนาะปลูกหญ้าแล้วบ่เนาะ
ยังยังบ่ฮอดนะ กลับไปเบิ่ง มันบ่เข้าลึกปานนี้นะ
โดย คุณบ่ ฮะ คุณบ่จักเขาไปว่าคือมีอันน่ะ พี่น้อง
ใช่ มันช่วงที่มีหมูมาดอกทาง
เนาะ
แต่มัน ยันเฮาเลี้ยวโพดบ่
ฮะ
นี่บ่ งานหยังกัน
งานยังเสร็จอยู่นี่เนาะ เบิ่งชาลาว่าคือบ่ไกลปานนี้เนาะเดี๋ยวถามทางยายมันเบิ่ง ถามยายก่อน สบายดียาย ขอถามแหน่ บ่อนฟาร์มหมูเพิ่นอยู่ไส
คุณเด้
โอ้เขาผิดทางเนาะ เลี้ยวพุ่นบ่
ไปพี่ก็ได้บ่
เกี่ยวทางใดแล้วมันมีทางโค้งเส้นนะ
เออ
อืม
อยู่ไปนั่นแหละได้
โดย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  เข้าเส้นนี้บ่ได้เนาะ
บ่
พุ่นเนาะ
มันมีทางงูไปบ่เลยหัน
โดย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 ขอบใจหลาย <laughs>
อาพาหมูให้ทุกคนเลี้ยเห็นอยู่หั่นเด้
โดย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 
เออโอเค
หมูห้องก็ได้ยิน
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย โดย <laughs> ไกลมากแหละพี่น้องเลยเนาะ นี่แยกตัวนี้พี่น้องไกลๆ อ่าซื้อไปเลยบ่ได้เลี้ยวขวาเนาะ ฟังประตูบ่ละเอียดปานใดเมื่อกี้ <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็สิไปก็คือเก่าเนาะสำประมาณ หกโมงก็ข้ามมา พออยู่จน เสียวคือมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเสียวอยู่ถ่ายพอดี ไปตามรถแล้ววะ เพิ่นเปิดฟาร์มหมูใหม่บ่เนาะทางเฒ่าแก่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อึบอึบ อ่าโตเข้ามาข้างใน โอ้นี่กบกเนาะเราบอก กบกอะไรประตูเอ้ย อ๋อโตพี่น้องเอ้ย ฟาร์มหมู เราก็สิฮู้ได้ว่ามีฟาร์มหมูอยู่นี่เนาะ
เขาบ่
ใส่เฮาเข้าอยู่บ่เนาะ กรรมกร
เวลาเวียกงานเพิ่น
เนาะ
ถึงช่วงพักเที่ยงให้อยู่
อืม
นี่เข้มค่ำ
โอ้บ่อนี้พอดีเฮ็ดหมูฟาร์มหมูเนาะ ได้ ตามหาน้องเพอยู่ไสบาดนี่พี่น้องเอ้ย ทำมันของง่ายคือสิว่าได้นี่เนาะ นี่บ่จักนี่ผ้าคลุมหัวอยู่บ่จักนี่เนาะ
เพิ่นกำลังเฮ็ด
อืม
กูเป็นกงอยู่พู
อืม
เนาะโอ้ย
แบบว่ามาคนปูนคนหยังอะเนาะ
อืม
เออ
อืม หาม
ถ้าถามอ้ายได้เบิ่งนี่
ไปดีบ่าว
สบายดี
โดยเวลาเวียกเพิ่นบ่ตอนนี้
แม่น
อืมเวลาเข้าการอยู่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ว่าสิมาหาน้องผู้หนึง เพิ่นอยู่บ้านนี่นะ
มันสอกว่าง
น้องหยังน้องแพรเพิ่นฮู้เพิ่นอยู่บ่
แม่
น้องแพร
แม่บ่แม่นพูดอยู่พู อยู่ทางกัน บ้านสอกว่างพู แม่นบ่
แม่น
แม่น
เจ้าออกไปนี่เจ้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาไปตรงไปเลย บ้านโน้นบ้านน้องแพนะ
บ่อันมาเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะ
แพเฮ็ดงาน
อืม เพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดงาน อ่าแบก
อ๋อ
หามเฮ็ดฟาร์มหมูว่าซั่น
โอ้บ่อนน้องบ่อนเฮ็ดเนาะมันในแบกแบบนี้เลยนี่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม หนักครับ
อ่า อ๋อ ป้าพี่น้องเอ้ย โอ้โดย
เฮ็ดงานในนี่แหละมาเฮ็ดงาน
สบายดีป้าแบกแบบนี้เลยบ่นี่น้องแพรอยู่นี่บ่
แม่นอยู่นี่แหละ
เอออยู่ในผู้บ่
ไปหันทางหันอายคือว่าหมู่เราอยู่ไปทางนั้นแบบนี้
อ๋อโดยโดยโดย
ไปทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางเขา
อ๋อพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเนาะเฮา เอ่อ บ่กวนเพิ่นเวลาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ อันนี้บ่โอ้อีหล่ะ
เด้นี่นะแม่นบ่
แม่น
<laughs> น้องเพิ่น
โดยสบายดีอีหล่าน้อง
สบายดี
อ๋อเจ้าชื่อน้องแพรแม่นบ่
แม่
โอ้ตัวน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ๋อนี่แม่นบ่อนน้องแพรเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมื่อกี้เราได้ขออนุญาตทางอ่าเจ้าของโครงการเนาะอ่าผู้คุมงานไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าสิมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นจักเล็กน้อยบุญจะเอาเงินไปให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละเนาะเห็นน้องเพิ่นสู้ชีวิตขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสู้ชีวิตสุดๆเลยเนาะอ๋อพี่พี่น้องก็ต้องค้นน้ำค้นในเนาะอืมนี่คือฟาร์มหมูพี่น้องเอ้ยอ๋อเพิ่นกำลังสร้างใหม่บ่ฮู้มาก่อนว่ามีฟาร์มหมูอยู่นี่เนาะโอ้สู้ๆอีหล่าป๊าดโธ่พี่น้องต้องค้นน้ำเนาะอืมอ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างเนาะอา <laughs> อ๋อนี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องแพรน้องแพรเอ้ยพี่แป๊บนึงอ่าผู้ที่อ้ายว่าสิข้ามไปเยี่ยมพ่อเจ้าอยู่โรงหมอมุกดาหารเด้ออ่าอ้ายก็เลยสิมาบอกน้องที่ว่าอ้ายสิชวนน้องไปไปเยี่ยมพ่อหั่นน่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้น้องมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แล้วเนาะอ้ายก็สิได้ไปเยี่ยมพ่อเจ้าอยู่พุ่นแหละกับบ่าวจันเพิ่นเด้ออ่ามื้อหน้าจั่งไปเนาะเจ้ามาเฮ็ดเวียกนี่จักมื้อแหละ
ได้หลายมื้อ
หลายมื้อแล้วเนาะโดยมื้อหน้าอาจสิจั่งว่ากันจั่งสิไปเนาะ
โดย
อ้ายให้กำลังใจน้องเด้ออ้ายเอาเงินมาให้น้องซื้ออยู่ซื้อกินเด้ออ้ายจะไปมุกดาหารก่อนเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดีเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะรบกวนเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยแต่มื้อหน้าจะไปหาน้องเพิ่นอยู่เรือนเอาน้องกลางคืนเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอเคพี่น้องเนาะก็ได้ไปหาอีหล่าแพรเนาะบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังเนาะก่อสร้างหรือว่ากำลังสร้างใหม่เนาะฟาร์มหมูพี่น้องเอ้ยก็อ่าบุญก็สิถ่ายอ่าเบิดก็บ่ได้พี่น้องเนาะภาพอ่ามันเป็นส่วนที่สิทธิ์ของส่วนบุคคลเนาะเราก็ ถ่ายเป็นบางภาพบางตอนพี่น้องถ่ายแต่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ มาเห็นน้องเพิ่นก็ป้าดทุกความลำบากเนาะ อ่าหิว ปูน หิวน้ำ พี่น้องเอ้ย ใส่กระคุเพื่อไปถอกไปเท เด็กน้อยอายุสิบสามปีเนาะนางสาวแพรพี่น้องเอ้ย มาทำงาน เพื่ออยาก ได้เงินได้คำพี่น้องเอ้ยเนาะคุณก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น หลายเนาะเพราะว่าในเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเราก็ ไปรบกวนเพิ่นหลายบ่ได้เนาะเพิ่นก็ได้ อ่าซอยน้องเพิ่นหนึ่งแสนกีบพี่น้องเพิ่นให้น้องเพิ่นได้ค่า รถค่าล่างมาเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าค่าน้ำมกน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยจะพอแล้วไปบอกน้องเพิ่นว่าสิข้ามไป มุกดาหารน้องเพิ่นก็โดยโดยเนาะก็โอเค อ่าก็ดีใจเราก็ เบิ่งแววตาเราก็ จะไปนำอยู่เนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นก็ คาเวียกพี่น้องเอ้ย
เด้ออัน
อืมโดย
คลิปก่อนแป๊บนึง
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปนำกันเนาะ อ่า ส่วนทางเกาหลีเด้อสาวลุงจันทร์
โทรหาเบิ่งอยู่หั่น
โทรหาเราเบิ่งก่อนเนาะ
ไปฮอดใช่เลย
เอา
เอาว่าช่วงบ่ายๆนี่แหละเรานัดกันนะ
สิข้าม อืมลงลงโทรกันข้ามไปพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
ไปนำ
เราว่าซั่นไป
ไปพร้อมลาวแล้วเรามีงบแน่พี่น้องเลย <laughs> เนาะ
เนาะ
เอองบแม่เพิ่นส่งมาให้ยืมเราเด้
อ่า อืม
ไว้เราจ้างค่ารถค่าร่างให้เด้
แม่นอยู่ได้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เปิดไปฮอดพุ่นกะไปกลับกะใส่ หลายเติบแล้วค่ารถค่าล่างกะ
โอ้เป็นพันพอแล้วพี่น้อง
แม่น
ทางปั๊มร้านไทยร้านลาว
โดย
แล้วก็
ฮัลโหลสบายดีเบาลี
สวัสดี
โดยเบาลีข้ามฝั่งไทยแล้วบ่
ยังอยู่เจ้ายังอยู่ห้องพ่อเฒ่าอยู่กำลังจังหน่อยว่าสิออกครับ
อ๋อจักหน่อยเนาะ พอดีข่อยตอนนี้กำลังออกมาแต่บ้านสอกว่างกำลังสิมุ่งหน้าไป อ่า พรมแดนไทยลาว
เออเราไปห้องกันก็ได้นะ
โดย โดย จะอยู่ห้องหมอบ่ตอนนี้นะ
แม่นอยู่ห้องพ่อเฒ่านี่นะ
อ๋อ
จ่ายเงินจ่ายข้าวกัน
โดยโดยโดยท่านก็ถ้า
ไปพุ่นระหว่างไปสองคนก็
แมนแมนก็เลยโทรถามเจ้าว่าสิไปพร้อมกันเลยบ่หรือว่าจังได
เออไปห้องกันก็ได้เนาะมันจะมีหมู่แน่
โอ้ยคักแล้วซะเนาะ
เออต้องจะได้หาทาง
<laughs> อ่า อ่า <laughs> โดยโดย
โอเคเจ้ามาฮอดแล้วเดี๋ยวโทรบอกข่อยแล้วใกล้สิฮอดแล้ว
โดยไม่แต่คอยจะไปถ่ายอยู่พุเด้ออยู่ด่านเด้อสะ
ประมาณจักนาทีเหรอครึ่งชั่วโมง
มาบ้านครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเคจ้าโอเคโอเคสบายดีโดยโดย โอเคเนาะทางหมอลีก็ยังอยู่ห้องพ่อเฒ่าหรือว่าพ่อตาพี่น้องเอ้ยทางพ่อตากะมันปล่อยบ่ได้อยู่ท่านน่ะกะเนาะอ่าเห็นทั้งคลิปน้องแม่น้องเปลวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมียบ่เสียงเพิ่นลงไปก็ทั้งขี่ทั้งห้างพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสุดลงว่าซั่นจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนแข็งแรงอยู่ดีๆเนาะ
แม่น
เป็นบาดเดียวโอ้
เป็นรูปบาทเดียว
โอ้ยอย่างแน่นอนเลย
ชีวิตคนเฮามีหยังแน่นอน
โอ้ร่างกายเราแข็งแรงได้กล้ามมัดๆเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังหันปึ้ง
แม่น โตเราใหญ่เลย แม่น
แต่ว่าเป็นบาดเดียวเนาะ
แต่พอหลังจากเฮ็ดเฮือนมาหลายหลังกลับมาเฮ็ดนาเฮ็ดนาก็บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าล้มป่วยซะก่อนเนาะแล้วเพิ่นว่าปอดเนาะ
ติดเชื้อในปอดอีกยาก
มันปอดมันหยังอะไรพี่น้องเอ้ย
มันก็อันตรายอยู่นี่ก็ได้
อืมแล้วก็เลือดเราบ่
ระบบหายใจ
เลือดเราขาดนำแน่พี่น้องเอ้ยหลังจากใส่เลือดไปแล้วก็เป็นสั้นๆเป็นเส้นแล้วก็เนาะไปเบิ่งเมื่อแล้วก็โอ้ตาตกใจอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะส่วนทางมอรีก็ได้อยู่ที่โรงพยาบาลหมอประจำที่เป็นเดือนแล้วเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็ได้โอ้ยเอาสู้ๆไปนำกันพี่น้องเอ้ยส่วนเฮาก็คือกันทางนี้กันเนาะโรงพยาบาลคือกัน พี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางกันไปต่อเนาะเมื่อกี้ทางลุงจันทร์มันตัดคลิปก่อนเนาะขับรถขับลาก่อนไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็สิข้ามไปให้กำลังใจทางครอบครัวนะน้องไปทางเอ้ยแหวเนาะให้กำลังใจเพิ่นเติม
เพราะว่าเราอยู่สองคนเด้
โดย
เพราะว่าพ่อก็มาแล้วเนาะน้องก็มาแล้ว
พอแล้ว โดย
ทีนี้ยังแต่เมียกับผัวแล้ว
โดย
เนาะผู้ป่วยหั้น
อืม
ก็เฮ็ดได้เนาะแต่ว่าเราดีขึ้นว่าซั่น
ดีขึ้น
ตามทางแม่ตู้เพิ่น
คือว่าล่าสุดว่าดูดน้ำออกเท่าไรก็
สี่ลิตร
สี่ลิตรพี่น้องเอ้ยอ้าเราคือสิมีแห้งยวดเนาะ
เนาะ
ค่ะมันหนักมันยังอะนะพี่น้องเอ้ย
พ่อเราก็ว่าบ่แม่นโรคตับว่าซั่นน่าสิบ่แม่น
พอเราบ่แม่นโอ้ยหมอเพิ่น
มันดีขึ้นแล้วเรา
หมอเพิ่นบอกมาว่านั่นน่าสิบ่พลาดนะเนาะ
หมอเพิ่นเว้านี่บ่อยากพลาดแล้วพี่น้อง
โดย
เนาะต้องวิสัยมาอย่างดีแล้วเพิ่นจังว่าโรคตับอะไร
โดยเราจะไปให้กำลังใจเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่ง มันดีมันเศร้าก็เป็นบุญของเราเนาะ
ก่อน โดยติดตามเบิ่งนำกันเนาะก่อนซุมเฮาพี่น้องเอ้ยสิขึ้นเซโปนเนาะก็ในอีกบ่กี่มื้อนี้เนาะทางลุงจันทร์ก็
ที่สิบสามเดินทาง
วันที่ วันที่สิบสามเดินทางขึ้นเซโปน
เพราะว่า
พี่น้องเอ้ย โดย
เพิ่นนัดนะพวกอันผ้าไหมเพิ่น
โดย
นัดแล้วเรียบร้อยแล้วเลยสิไปจ่ายเงินค่าไม้เพิ่นแล้วพี่น้องแพงครับไม้ก็ได้เนาะอ๋อโธ่
อืม เพื่อน เนาะ คอยล่าสุดพี่น้องเอ้ยเนาะทางพอน้องเบียงหรือว่าแม่นพอน้องใจเนาะสร้างที่ไว้เทือนให้น้องเบียงเพิ่นนั่นแหละโทรหาบ่าวบุญว่าไปซื้อไม้ตืมพี่น้องเอ้ยเบิดไปห้าล้านกว่าพี่น้องป๊าดโธ่
ชาวโคราชเนี่ยเนาะ
เบิดซาวกว่าล้านแล้วข่อยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
อ่า
ว่าจันสั่งน้ำบ่อนแผนกเพิ่นซอยก็ยังเบิดเจ้าสี่เจ้าห้าล้าน
อ่า แพงไหมสุด
เอาเป็นเอาเป็นคิวเลยนะจักเดือจักพอนี่นะ
เลย
เอาสี่คิวทั้งไม่รวมหมดแล้วเนาะอ่าต้องหลายเติบแล้วพี่น้อง
มันหนักหน่วงอยู่เพราะว่าก็จะแพงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ไล่ค่าส่งอีกเนาะอ่าค่าส่งมันก็บวกเติมเพิ่นเกือบเป็นพันพันกว่าพุ่นใดพี่น้องเอ้ย
นี่
อ่าส่งพอมันไปทางยากขึ้นภูลงเขาเนาะแบบมันลำบากยามฝนแน่แล้วก็เขาก็บวกเติมพอของเขตนั่นมันเอาค่าส่งสูงอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเห็นทางบ่าวจอยว่าก็มันเกือบเป็นล้านก็มี สองพันกว่าบาทก็มีแต่ว่าหนักหน่วงอยู่เนาะก็บ่ว่าจะขึ้นไปรอบนี้ก็ซื้อพวกอ่าแผ่นอะโลซิ่งเนาะหรือว่าอ่าผ้าแอมเพื่อนเนาะก็คือไม้เชื้อราหรือว่าเป็นพวกบานประตูวงกบเนาะให้มันครบเซตเลยขึ้นรอบนี้พี่น้องเลยให้มันแล้วบาทเดียวเลยเพราะว่าเราโดนๆขึ้นไปเทื่อเนาะก็เมื่อวานนี้เราตั้งเสาทางพ่อน้องเบียงกันได้พี่น้องเลยตั้งเสาเฮือนแล้วเดี๋ยววันนี้วันศุกร์เนาะขึ้นไปรอบนี้ก็จะไปเบิ่งเพิ่มเติมเนาะจะได้ขาดยังเรือยังก็คอยว่ากันพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอาจังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อแจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง เอฟ ซี เบิดสุขสุขคนผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านมื้อวันที่สิบสามจะขึ้นไปเซโปนเด้อเนาะท่านใดเนาะอ่าผู้ใดอยากสนใจเนาะหรือว่าอยากให้ช่วยๆครอบครัวใดเนาะก็ติดตามฝากทางทีมงานเฮาเป็นสะพานบุญให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขึ้นไปก็คือเก่าสองหรือสามมื้อเนาะทีมเวียกทีมงานก็สิลงมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตอนนี้คือข้ามไปมุกดาหารก่อนไปให้กำลังใจทางพุทธก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนทางน้องชิงชัยกับทางบ่เตียงก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเนาะทางนั้นก็ได้ลองเบิ่งเนาะคือเมื่อวานนี่ก็ได้เอาเนื้อเข้ามาตรวจแล้วเนาะผ่าตัดเนื้อมาตรวจว่าจะเป็นเนื้อหยังรอผลตรวจอยู่ทางนั้นก็ได้เนาะเอาจากนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนั้นเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขสุขคนฝากเป็นกำลังใจกันเติมเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันอยู่ มุกดาหารเนาะ การเดินทางของเราเป็นแบบใดแน่ รับชมกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ลาก่อนเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเบิ่งคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้กันพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันเพิ่มเติมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับได้ชมคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะไปลุงจันเนาะ
ดีสวัสดีพี่น้อง
เออไปพี่น้องกัน